เจ้าสำนักกระบี่ศิลามีพลังแค่นี้เองอย่างนั้นเหรอ เออสวรรค์เป็นไปได้ยังไงกัน นี่เจ้า ฉู่เฟิงโอหังยิ่งนัก เจ้าข้าผู้อาวุโสสำนักกระบี่ศิลาแล้วยังกล้าย้อนกลับมาเพื่อโยโมโหข้าอีก ด้วยกระบี่ศิลาเล่มนี้ข้าจะสังหารเจ้าซะ เฮ้อของเด็กเล่น เอออะไรกัน เออเป็นไปได้ยังไงน่ะ หน้อย ชีวิตของเจ้าต้องจบลงในวันนี้ เออกระบี่ศิลาของข้า เจ้าจงตายซะ ท่านเยี่ยนโปรดช่วยข้าด้วย เออช่างเหลือเชื่อจริงๆเลย พลังช่างแตกต่างกันนัก เออแหเฮ้อไร้ประโยชน์ เข้ามาได้เลย เอออย่านะ เอออ้าเออไม่ เจ้าปีศาจร้าย เพื่อปกป้องผู้บริสุทธิ์ ข้าจะต้องปิดชีวิตเดรัจฉานแบบเจ้า โอ้จริงสิ ข้าลืมไปเลย พวกโมกอสังหารอมตะอย่าหวังว่าจะได้ออกไปจากที่นี่โดยยังมีลมหายใจอยู่เลย ฝึบ เจ้าปีศาจร้าย ข้าจะฉีกมือของเจ้าซะ อ้า มือ มือของข้า เฮ้อ เออไม่ใช่ว่าฉู่เฟิงอยู่ระดับปราดยุทธห้องที่สามหรอ ทำไมถึงได้อยู่ห้องที่ห้าได้ล่ะ นี่ นั่นไม่ใช่ประเด็นนะ ที่สำคัญคือมันแข็งแกร่งกว่าคำล่ำลือซะอีกนะ เออ มันเอาชนะผู้อาวุโสเยี่ยนได้ ต้องหนี ตอนนี้ข้าต้องหนีแล้ว ข้าจะต้องรอดออกไปจากเงื้อมือของมันให้ได้เลย ดวงจิตสัมปชัญญะ ข้าจะต้องมีชีวิตอยู่ คิดจะหนีอย่างนั้นเหรอ เออ เห ไม่นะ พวกเจ้าทั้งหมดจะต้องตายอยู่ที่นี่แหละ